ทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ย พบกับช่องน้องอัมพี่น้อง มาหาเห็ด จากเฮากินข้าวแล้วกินส้มแล้วแล้วกัน มาเห็ดพี่น้อง ใส่
โอ้ยนะ
โอ้ย บ่เห็นเนาะพี่น้อง ได้ผู้
ขาตัว
เออพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้น้องมวยนี่ตาดีเด้อ ขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันคือบานเบิดจ้ะ
หึ นี่ เอาเก็บเก็บเก็บ
หมด
ทางไรบ้านน่ะ โอ้ย บานหมดแล้วว่าซั่น
โอ๊ย
มันสิจิ้มให้มา เปื่อยก็มีบ่ เอ้ย หมด ยังเก็บบ่ทางนั้นกะ พี่น้องเอ้ย ทางนี้น่ะบานหมดแล้วพี่น้อง
เอาบ่มี
พืช เออ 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 ม่วนอันนี้เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดนี่ก็ได้ เอา บ่ถือกระตานะ เก็บเอา น้องมวยพี่น้องเอ้ย มากับน้องมวยแล้วก็บ่าวโต้ เบิดแล้วบ่ พี่น้อง นี่ เห็ดกะ กะป่ำกะปี กะจีกะจอกำลังออกพี่น้องเอ้ย
นี่ดอกมันอ้านนี่ตุนี่ หมุนบ่ได้นี่
ไม่ถือ โอ้ย เสียดายเนาะพี่น้อง พี่น้อง <laughs> โอ้ย จักหน่อยก่อน มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย หูย ดอกใหญ่ได้ เอา เก็บเอาอีร้อย เอ้ย สิจินี่
นี่ดอก
นี่ดอก
นั่นมันช่างหมู มันก็เลยออก มันก็ออก ออกคนเดียว
ดอกใหญ่เลย กำลังออกก็มีเนาะ โอ้ย มีดอันนี้ มีดอ่อนได้ มีดตัวนี้ งามเลย มาเบิ่งนะหันแหละบ่ได้พอดอก
เฮ็ดงาน
เห็ดปวก
อีหยังเฮ็ดหัวออกเนี่ยนะ
เพาะไม่มีพี่น้อง มาแล้วกะบ่ได้มานำกันนะพี่น้องมาคนละเถื่อ เดี๋ยวมาเพาะเพิ่น จ้า เพิ่นเครียดว่าซั่น อันพอองุ่นว่าโอ้ยว่าซั่นเอิ้นมาแล้วเอิ้นถาม
เฮ็ดดูดูดู
บ้านบ่ได้มาบ้าน
มาแล้วพอองุ่นว่า ไปแล้วบ่ว่าซั่นไปแล้วเฮ้ยเพิ่นเครียดมื้อเช้านี่บ่ว่าซั่นมาบ่เอิ้นเพิ่นว่าซั่น เบิ่งพี่น้อง แต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
มาก่อนแม่อนุนมานี่ มาเช้า
กินข้าวแล้วหรือยัง
ยัง
ทางนี้กินแล้วเรียบร้อย <laughs> ไปพี่น้องไปเลาะนำกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็พ่อ แม่เฒ่าตา เพิ่นฮอดบ่ได้ถือฮอดกระตากระบุง
ขึ้นก็มา
ใส่เบิ่ง
อันนี้
อ๋อจนบานเลย นี่พี่น้องของแม่ตา
สบายดีพี่น้อง
กระตาคือบ่ใส่
ไปบ่ได้ถือหอกระตาลงมา
ขึ้นแต่ดำหน้าแล้วมาเลยบ่เออ
บ่ ผักมาเลย
ไม่ได้ไปออกบ่
ไปพี่น้องมาเฮ็ดนำกัน สิเลาะลงลุมนี่นะ พี่น้อง บานแล้วพี่น้อง มวยนะขุดเอาคักแน่โอ้ เพื่อเพิ่นสิได้ มาหาเคลียร์เบิ่ง พี่น้องเอ๋ย
ยิงไหม
ใส่เบิ่ง ฮะ พอเงินได้เฮ็ดพี่น้องเอ๋ยสองดอกบ่ได้หลายดอกพี่น้อง
ไอ้ก็เห็น
ไป เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ยังอยู่ป่าอยู่ ถ้าได้เมื่อดอกพี่น้อง เอา พี่น้อง พอเงินน่ะเก็บเฮ็ดใส่ ซิเลอร์
นี่นะหาดอกไม่ได้หนีโอ้
พี่น้อง
ถูก หกดอก
น้องเอ๋ย จูมคักพี่น้องนี่นะ
อยู่เป็นแฟนหนึ่งไปกับเห็น
มีเป็นแฟนก็มีเลย
ดอกมันดำ
ดีบ่เอาจกมาเนาะขุด
ขุด
นั่นในมือจ้ะนะเฮ้ยนั่น เออบอนใบตองนั่น
นี่นี่นี่
คือบ่จิ้มเอาตัวนี้นะ
นี่กูบ่เห็น
เออตัวพี่ก็มีนี่ งามเลย
มันดำเนาะมันก็เห็นเนาะ
เอ้ย เจ้า เก็บเห็ด
เอาไปพี่น้อง
เก็บใกล้ๆเองกับ พาน้ำรถพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยเอาลงบนนี้
บ่แม่น
เอา
เอาเสื้อละดอก
ฮัลโหลฮัลโหลโพด
เดี๋ยวอาจจะเอามาทักที
ดอกดำเกิน
เก็บใส่ เก็บใส่เก็บใส่
เมื่อเช้าเลยยังไม่ออก
แล้วก็ออกนี่แหละ
มันออกก็สิพ่อเล่น น้อย
ไปพี่น้องเราไปกันต่อ พี่น้องเสียงน้ำโตน เฮา อยู่นอกหัวพี่น้องเฮาก็สิไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องว้าเป็นตาอยากลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาฮอดน้ำแล้ว ว้าเป็นตาอยากอาบพี่น้อง พาน้ำรถเนาะ
น้ำมันไม่ออก
แล้วแต่ พาไป ทางใดก็ไป ไปทางพี่แหละ นี่
เดี๋ยวเนาะ
เออ ไปเนาะ ไปหาเห็ด เฮาก็มาเบิ่งน้ำ ไปน้ำรถเนาะนี่ มื้อนี้มันมีบ่อนนั่นนะพี่น้อง บ่อนลิ้นเป็นหาดเป็นแก้งครับพี่น้องเอ้ย สวยงาม นั่นพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง กระเป๋าโตโต้น่ะ หาเห็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครัวน้องมวยพี่น้อง บ่อยากเรื่องน้ำพี่น้องเอ้ย เอาสิเป็นจังได เอา
เอาลึกแน่
ดึงไปเออ โอ้
เหยียบยังโต
มันบ่เทิง
นี่มันยิงเจ้าอันนี้ ปึกว่ะ
อันแรกบัดนี่ อยาก
ไม่ก็เจ้าขังไว้นี่จับ เบียดมาแนวนี้
สังเกตพี่น้อง
เอาสิขึ้นไปยังอันนั้นน่ะ น้ำนี่ เอาแขนออก
เต้นไปเลย <laughs>